นี่ฮะก่อนจะถึงดอยสะเก็ดให้ดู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  นะทางโค้งคดเคี้ยวเลี้ยวโค้งนะท่านผู้ชม เสียดายพระอาทิตย์อยู่ ฝั่งตะวันเรามุ่งหน้าไปทางตะวันตกด้วยนะฮะ มุ่งหน้าไปทางตะวันตกแต่บางช่วงก็ชัดบางช่วงก็ไม่ชัดนะ พระอาทิตย์แจ่มแหววส่องมาตรงหน้ากล้องพอดีหน้ารถพอดี นี่นะฮะ ก่อนถึงดอยสะเก็ดครับ ห้ากิโลครับอำเภอดอยสะเก็ด นี่ผมไม่ได้ขี่เร็วนะ ผมอยู่ที่ห้าหกสิบ ดูเหมือนเร็วอยู่คนเดียวใช่ไหมอ่าดูรถแซงดีถ้าเราเร็วดูเลยเขาแซงนะอ่า นะฮะวัดพระธาตุดอยกู้ฮะสภ.ดอยสะเก็ดเนี่ยห้าร้อยเมตรเลยนะสภ.ก็คือสถานีตำรวจ ภูธรดอยสะเก็ดดอยผู้ดอยผู้ดอยผู้ ดอยสะเก็ด สำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่ฮะซ้ายเลี้ยวซ้ายข้างหน้า นี่ทางเข้าฮะสำนักงาน เกษตรที่ดินเชียงใหม่ ตอนนี้ก็ลงมาจากเขาครับท่านผู้ชม นี่ เมาไม่ขับ เปิดที่ครับเพราะว่า ลำปางหน่อย ลำปางนี่มมราชมงคลล้านนาฮะเลี้ยวซ้ายดอยสะเก็ดเชียงใหม่ตรงไปนะครับ
ลำปาง
จากข้อมูลในวิกิพีเดีย
ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดเชียงใหม่โอ้โหเลยดอยสะเก็ดมาก็สู่จังหวัดเชียงใหม่เลย โอ้มันให้เราไปทางนู้นหรือเปล่า ไม่เอาไปเส้นหลักดีกว่ามันให้เรากลับทางนี้หรอ ทางเดิมอ่ะ มันให้เรากลับทางเดิมทางนู้น มันอันตรายอย่าไป
กลับรถ
เดี๋ยวเราจะรีวิวจากจังหวัดเชียงใหม่ไป ลำพูนนะ ลำพูน
จากข้อมูลในวิกิ มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ไปตามถนนหมายเลข หนึ่งหนึ่งแปด
อะไร ร้อยสิบแปดลำพูน
เมื่อกี้ลำปางไปทางแค่ร้อยกว่าโล
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข หนึ่งหนึ่งแปด
จริงอ่ะ
ไปลำปางร้อยกว่าโล
อ่านี่ฮะสามตรงแยกนี้ฮะแยกไฟแดงครับ อ่าไปอำเภอดอยสะเก็ดครับ ส่วนตรงไปก็เข้าเชียงใหม่ครับ นี่นะแยกนี้ฮะ แยกไปดอยสะเก็ดก็ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดนะฮะแต่เส้นนี้ตรงไปเข้าเชียงใหม่ฮะมาจากเชียงรายหนึ่งหนึ่งแปดครับ